านอาหารนะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากที่มีประเด็นเสียงดังจากการเล่นดนตรีสดภายในร้านนะคะ ปรากฏว่าก็กระทบกับชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียง ก็มีความพยายามในการจะแก้ปัญหาเรื่องนี้กันมาโดยตลอด ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการลงพื้นที่ไปประชุมร่วมนะคะกับทางเจ้าของร้าน แล้วก็พยายามจะหาข้อสรุปเรื่องนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ สำหรับความคืบหน้ากรณีมีชาวบ้านร้องเรียนนะคะว่าร้านชิดลมร้านอาหารนะคะที่เปิดเล่นดนตรีสด ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณถนนกาญจนวานิชในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ เปิดเพลงเสียงดังรบกวนชาวบ้าน จนไม่ได้หลับไม่ได้นอน โดยก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะ แล้วก็ให้ร้านอาหารดังกล่าว ปิดเพื่อปรับปรุงร้านเพื่อไม่ให้ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านใกล้เคียง ซึ่งปรากฏว่าหลังจากนั้นทางร้านก็มีการปิดร้านเป็นเวลา 1 สัปดาห์เพื่อปรับปรุง และมีการตกลงกันค่ะว่าถ้าร้านเนี่ยส่งเสียงดัง ชาวบ้านสามารถเดินมาบอกทางร้านก็ยินดีที่จะปรับลดเสียงลงทันที และจะปรับระดับให้อยู่ในระดับเสียงที่ชาวบ้านยินยอม ล่าสุดชาวบ้านที่อยู่ติดกับร้านนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนกาญจนวานิชฝั่งขาออกตัวเมืองสงขลาค่ะ ก็ระบุนะคะว่าตอนนี้เนี่ยก็เจอปัญหานะคะ เพราะเนื่องจากว่าชาวบ้านใกล้เคียงมีการขึ้นป้ายไวนิลข้อความตามที่เห็นบนจอเลยค่ะว่าบ้านนี้มีเด็กคนแก่คนป่วย เสียงดังทุกคืน ดังได้ดังดี เสียงดังหนวกหูไม่ได้หลับไม่ได้นอน แล้วก็มีข้อความห้อยท้ายกันมาอีกนะคะ ซึ่งหลังจากการขึ้นป้ายไวนิลดังกล่าวทำให้ทางภาครัฐ ทั้งปลัดอำเภอเมืองสงขลา เทศบาลตำบลพะวง แล้วก็ตำรวจ ก็ลงไปที่ร้านนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงชาวบ้านนะคะ ทั้งบริเวณสองฝากฝั่งที่อยู่ติดกับตัวร้าน รวมถึงเจ้าของร้านมาพูดคุยกัน หาทางออกในการจะยุติกันทั้งสองฝ่าย ใช้เวลาพูดคุยกันนานกว่า 2 ชั่วโมง ก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ โดยชาวบ้านนะคะที่เข้าร่วมพูดคุยบอกค่ะว่าทางร้านเสียงดังจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ ทนไม่ไหวจนต้องมีการติดป้ายไวนิลดังกล่าว โดยมีทั้งเสียงดนตรีเสียงกรีดร้อง รวมทั้งเสียงแขก ที่มานั่งโต๊ะบริเวณหน้าร้านพูดคุยกันเสียงดังจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่ชาวบ้านบางคนก็บอกค่ะว่าหลังจากมีการพูดคุยไปก่อนหน้านี้แล้ว ทางร้านก็มีการปรับปรุงแล้วก็เสียงเบาลงมาก จนตอนนี้เนี่ยก็รับได้แล้ว แต่ปรากฏว่าก็ยังมีชาวบ้านบางคนที่ยังคงรับไม่ได้นะคะ กับประเด็นเสียงที่เกิดขึ้น เรามีเสียงของชาวบ้านในบริเวณนั้นไปฟังกันดูค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขาจะหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง มาร่วมกันทำงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตรงนี้ถ้าว่ามันเกิดขึ้นอีกเนี่ย เราคิดว่าเราจะร้องถึง หน่วยงานจังหวัดยังไงบ้างครับตรงนี้
ก็ร้องตามความสามารถของเราค่ะ เพราะเราเดือดร้อนจริงๆ
อืม
เราไม่ได้กลั่นแกล้งเขา
อืม
เราก็อยู่อยากให้อยู่ร่วมกันได้เหมือนกัน เพราะเราก็รู้ว่าเขาทำธุรกิจค่ะ แล้วก็เขาก็ลงทุนมาเยอะ
อืม
เราก็
เราเข้าใจใช่ไหม
ค่ะเราก็เข้าใจ
แต่อยากเขาเข้าใจเราบ้าง
ใช่ค่ะ
คำถามสุดท้ายเนาะ
ไม่ค่ะ เราไม่ได้ร่วมมือกับนักข่าวนะคะ เราทำขึ้นมาเอง เราก็ช่วยกันคิด เราก็แบบเราก็ไม่รู้จะหาทางออกที่ไหน แล้วเราก็ไม่อยากพาดพิงบุคคลอื่นนะคะแบบเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อน เพราะ เราก็ไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเรา เราก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วไวนิลเพิ่งเสร็จเอง เพราะว่าจากร้องเรียนครั้งที่แล้วก็มีเวลาไม่เยอะอะร้านไวนิลก็ เขาก็รีบทำให้เราอะค่ะ
อืม
เพราะเราเดือดร้อน
อืม
ส่วนทางด้านเจ้าของร้านนะคะก็เปิดเผยกับทีมข่าวนะคะว่าหลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้ทางร้านก็มีการปิดปรับปรุงร้านใหม่ซึ่งก่อนในทางร้านได้มีการฉีดโฟมกันเสียงรวมถึงก่ออิฐมวลเบาขึ้นมาเสริมอีกชั้นหนึ่งค่ะพร้อมกับการเสริมฟองน้ำกันเสียงแล้วก็ฉาบปิดเสียงขึ้นมาใหม่ทั้งหมดโดยใช้งบในการปรับปรุงแก้ปัญหาเรื่องเสียงไปกว่า 700,000 บาทซึ่งจากการทดสอบก็พบว่าเสียงที่ดังออกมาจากข้างนอกนั้นเนี่ยลดลงไปเยอะมากๆนะคะส่วนเรื่องลูกค้าที่นั่งดื่มกันบริเวณหน้าร้านก็บอกว่ามีเพียงไม่กี่โต๊ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่มีอายุจึงไม่น่าที่จะส่งเสียงดังขนาดนั้นส่วนการเล่นดนตรีสดก่อนหน้านี้ก็มีกีตาร์ไฟฟ้าหรือว่ากลองไฟฟ้าค่ะแต่ว่าตอนนี้ทางร้านก็เปลี่ยนมาเป็นกีตาร์โปร่งอย่างเดียวแล้วเสียงก็เบาลงไปเยอะเช่นเดียวกันขณะเดียวกันทางเจ้าของร้านยังเล่าอีกค่ะว่าก็อยากจะถามชาวบ้านเหมือนกันว่าทำไมต้องมีการขึ้นป้ายไวนิลด้วยเนื่องจากปัญหานี่มันเกิดนานแล้วตัวเองก็ได้ทำการปิดปรับปรุงร้านแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วว่าถ้าเสียงดังก็ให้เดินมาบอกได้เลยทางร้านพร้อมที่จะเบาเสียงลงทันทีเพื่อที่จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ นอกจากนี้นะคะก็บอกว่าปัญหาเรื่องของการร้องเรียนเสียงดังในร้านเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่ามันส่งผลต่อลูกค้าค่ะที่มาใช้บริการที่ร้านพบว่าลดลงไปกว่า 60% โดยบางวันบอกว่ามีลูกค้าเหลือเพียงโต๊ะหรือ2โต๊ะเท่านั้นค่ะซึ่งทางร้านเองก็บอกว่าตอนนี้เสียหายมากเลยนะคะก็เลยอยากจะวิงวอนว่าอยากจะอยู่ร่วมกันจริงๆนะคะสำหรับประเด็นนี้เนี่ยก็บอกว่าก็อยากจะให้มีการได้ข้อสรุปแล้วก็ยุติเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของทางด้านเจ้าของร้านนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะ
ให้โทรเบอร์ตรงเข้ามาที่ศูนย์ได้
แล้วหลังจากมีการร้องเรียนเราได้แก้ไขปรับปรุงร้านยังไงบ้างครับ
แก้ไขก็ด้วยการนะครับติดตั้งผนังกันเสียงนะครับ ใส่ยิงโฟม แล้วก็ใส่ฉนวนแล้วก็มีการฉาบเข้าไปอีกนะครับ ก็ทำทั้งหมดเนี่ยทั้งตึกเลยนะครับ มูลค่าไปก็ประมาณ 700,000 กว่าบาทแล้วครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เสียงดัง จากการ test เบื้องต้นกันของทางร้านเนี่ย เดซิเบลก็ลดลงมาตั้งเยอะครับ ประมาณ 10 กว่า 15 17 เดซิเบลเลย วัดจริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณแค่ 60 เดซิเบลครับ
อืม แล้วก็ เรื่องมีราวกันมานี่เรามีผลกระทบยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ยอดขายที่ร้านตกลงไปเยอะเลยครับ จากที่คืนหนึ่งมีลูกค้า 30-40 โต๊ะ ตอนนี้เหลืออยู่ 5-6 โต๊ะแค่นั้นครับ จากข่าวที่ออกไปนะฮะ ก็มีผลกระทบอย่างมากครับ ครับ ก็พร้อมแก้ไข
ด้านเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเทศบาลตำบลพะวง ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ก็ระบุนะคะว่า จากปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะมีการประชุมสรุปกันอีกรอบหนึ่งเพื่อแก้ปัญหานี้ให้ได้ และก็จะให้หน่วยงานกลางที่รับผิดชอบปัญหาประเภทนี้ เข้าไปตรวจสอบเพื่อความชัดเจน และก็เพื่อความยุติธรรมของทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะการตรวจสอบปัญหาเรื่องเสียงนะคะ ที่ว่าจะมีการนำเครื่องเข้าไปตรวจสอบค่ะว่าระดับความดังของเสียงเนี่ยมันเกินค่าที่ได้มีการวางกฎหมายกำหนดเอาไว้หรือไม่ เพื่อที่จะได้ข้อสรุปและก็จบเรื่องนี้กันได้ด้วยดีค่ะ